จะบอกยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ไปหน่อยครับ เบิ่งก่อนนะ
ใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ไว้จะใส่
ปาด คือหากินหมานแท้
ขี้โพน
โอ้ย
ฮะ
ขี้โพนมีแต่ได้อัน
เว้นแต่บ่อยากหาว่ะ
เว้นแต่บ่อยากหา
โอ้ย
โอ้ย อาชีพนี่พ่อเฮ็ดอยู่เด้อพ่อ
สาดดีๆก็
อาชีพคั่วปลาแหม
นั่งคั่วปลาตลาด
เออ
บ่ทันกินดอก
นะ
กล้านี้เบิด
แม่นติ
จ้า
ซาติ อันนี้คั่วตั้งแต่แลงกว่านั้นนี่ ได้ซ้ำเนี่ย
ถ้าได้พอเครื่องโลอยู่
โอ้ย
เอาแล้วเราได้แล้วนี่
โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย โอ้โห แบบนี้ก็มีวะ
เออ
เออ เฮานั่งอยู่ต่อหน้าเทสาดใส่เฮาแหม
พ่อค้าหัวร้อนเป็นตาขายดี
โอ้
ฮะ
พ่อค้าหัวร้อนวะเป็นตาขายดีคักวะ
เออ
เบิ่งครับ คั่วปลาครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังพ่อตัวนี้
อีหยังฮู้บ่คั่วปลา พี่น้องฮู้บ่ อยากฮู้บ่ว่าหยังคั่วปลา
ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยม
พี่น้อง อีหยังฮู้บ่คั่วปลาอยู่
ไก่ตี
ไก่ตี อย่าไปบอกว่าเล่าลิงคั่วปลาได้ บอกว่าไก่ตีคั่วปลา ว่าซั่น ไอ้หมอดพาเว้า อุ้ย ไก่ตี
ไปไกลตัวมันไป
ไก่ มื้อนี้ได้คั่วปลาเป็นตัดสิแล้วบ่
สิเว้าหยอกหยังกะเบิ่งหยังในมือแล้วเด้อเด้อ เรียกบ่ใหญ่เลย
เออ คั่วปลา คั่วปลาเป็นตัดสิแล้วบ่มื้อนี้เจ้าของ
เอาแล้ว ได้แล้วเลย
ตั้งแต่แลงเนาะ
เหลือตัวเดียว
แต่แลงนี่เด้ เราก็ได้หลายเติบอยู่ในคู่นี่
คั่วไว้บ่ได้เฮ็ดหยังได้ เอาไปทาเกลือทาแล้วก็บัดนี้ก็ตากไว้ หลงเจ้าของบัดนี้
หลงก็ถิ่มไว้หน้างานแหละ
หลงบ่ หลงเจ้าของแบบว่าบ่กินนะ บัดนี้พอสิมื้อมากินปุ๊บ เน่า สไตล์เพิ่น เน่าทิ้ง
ถ้าเว้าเรื่องหากินนี่พ่อแหลมเราหมานอยู่เลย ผมเบิ่งมานี่ เรื่องหาปลา แต่ว่ามีอย่างเดียวที่เราบ่หมาน
อิหยัง
บั้งไฟ
แม่นอยู่ อ้ายก็ว่าจั่งซั่นล่ะ มีอยู่อย่างเดียวซุมื้อนี้
โตฮู้ว่าเงาะป่านั่นได้วิชามาจากไหน
ใช่
นี่แหล้ว
เอ้า คือว่า
ได้วิชามาจากปู่ฤาษีเหรอ
แม่นดิ
เออ ถ่ายทอดให้เงาะป่าแหม
โอ้
โอ้ย บ่ถึงสากนี่จักเทื่อ แจ้งก่อน
แจ้งก่อน โอ้ย แต่ว่ามื้อคืนศิลปินรับเชิญมันหลาย มื้อคืนก็สิเว้า
ผู้ใดเนี่ย
มื้อคืนกับแพรวา ดาราพัฒน์ นักร้องรถแห่ดังไปด้วยนะ ขึ้นก่อนหมู่
อ้ายฮู้จักเลยนะ
แม่นบ่
แม่น
เออ
ผมก็ฮู้จักเด้อ แต่เขาบ่ฮู้จักผมดอก
ร้องอยู่นกขุมอืด
คนที่สอง คนที่สองแม่นวัดนั่น พ่อแพร พ่อแพร พ่อแพร
พ่อแหลมดึงแขนไว้กับพอง
เป็นจากลูกแพรอุไรพรเป็นหยังก็พอ
พี่น้องครับ โอ้ย มาครัวหลังฮ้านเบิ่งบัดนี้ ทั้งพี่ได้หยังกินกันครับ โอ้ แกงร้อน แกงร้อน แม่ยายรัตน์ได้หยังกินแม่ยายรัตน์ โอ้ย หล่าปันปันมาแล้ว
แกงเย็น แกง
แกงเย็น เนี่ย เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวหลังครัวครับ
เอาอันเดียว
เป็นนางเอกอีกท่านหนึ่งที่เพิ่นมักมานั่งหาข้าวหลังครัวกิน
ที่จริงอะ
ง่ายๆ
ก็เป็นแต่หลังๆนี่มาทำ
หากินข้าวหลังครัวครับพี่น้องครับ บ่แม่นแค่ปันปันนะครับ เสี่ยบี้ก็คือกัน หากินข้าวหลังครัว
อันนี้แม่นกับข้าวครัวอาจารย์บ่ได้ ไม่ได้แอบแปลว่าได้เลย
เอา แม่มาสลาดแท้ให้พ่อถือฝาให้แล้วเจ้าของก็ตักเอา ตักเอาแม่ โอ้ สลาดคักเนาะ ครัวหลังฮ้านครับ
เที่ยหนึ่งกับข้าวเบิดเป็นดีเด้ กับข้าวเบิด
ฮะ
กับข้าวเบิด บ่มีแนวกินบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดเดิกๆพอดี หนูได้มาแอมแปะนำเพิ่นเนี่ย แซ่บแซ่บ เอามาหยัง
แต่กี้แต่ก่อนนี่มาแอมแปะอยู่เรื่อยแม่นบ่
แอมแปะแล้ว แต่ว่ามื้อนี้คือสิเป็นแต่บ่พอกันกินดอก
ครับ
กินในนี่แหละดีละ
เบิ่งเอาครับ สองนางเอก ผู้
ให้แล้วจะได้เซ็นปะ
มักกินกับข้าวคั่ว
ให้แล้วจะได้เซ็นปะ
เอาส้อมแหม ส้อมจิ้มเอาคือน้องเขาหนึ่งนี่
โอ้ มันตักได้อยู่ ค่อยตัก
เออ
แต่ว่าเส้น
เบิ่งนางเอกชมพู่กินข้าวคั่วครับพี่น้องครับ
เจ้าก็มาให้คนบ่เห็นหุงเนี่ยเนาะ
ใส่นี่ซ้อนนี่ส้อมนี่ เอา
เออ
จิ้มเอา
มันเอาช้อนตักซักๆได้อยู่
นี่ นี่
เอาหัวซะนี่
พอแล้วสิบ่เบิด
เอา ตักเอา เออ เห็นบ่
เบาๆเด้อ เดี๋ยวหัก
เอา นี่ยังระบักนี่ โอ้
ตายมัน
เออ
ป้าป่าแล้วเห็นอีหยังเหรอ ถามข่าวเล่ากันนะ
ครัวปลา ครัวปลา
ครัวปลา ครัวหนาจี
ครัวตั้งแต่แลงค่ำยังบ่แล้ว
เดี๋ยวทำชาเลย
เทิงไปหาเทิงมาคั่วพ่อ
แล้ว โอ้ ใส่หลายๆเลยนะ มันอืด เดี๋ยวเอาไปตั้งเลย
เบิ่งครับ กับข้าวนางเอก นางเอกต้องกินแบบนี้นะครับ
แกงร้อนค่ะ
ครับ
เอาถือไปเลย ถือไปเลย
บ่หาดแล้วมันฮ้อนมืออีหลาแล้ว ฮ้อนบ่ล่ะ ไปก่อนโลด
มันยังที่เทียมเลย
เออ
เราไปเล่นบั้งไฟไว้
เอา เอา ลูกพี่กับลูกน้องครับพี่น้อง
ปวดปลาดู
นี่ครับ โอ้ เบิ่ง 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 ลูกสาวเพิ่นมานั่งกอด ลูกสาวนั่งอ้อนพ่อเพิ่น
พี่ผู้ข้าง
หันหน้ามาเบิ่งดู ปันปัน เฮ็ดปกไง พ่อหันหน้ามาเบิ่งพ่อ หนึ่ง สอง สาม หันหน้ามาเบิ่ง เออ
ผู้ข้างหมออยู่ ย่านบ่คือว่ะ
ถามข่าวเขาว่าเราเฮ็ดอีหยังกิน คือว่าเฮ็ดตะเว็นเว็นพู้น
โอ้ย ผู้ใดปากหมาได้เลย เอามาเหยียบปากไว้ได้บ้าง
นี่แหละ ผู้ยืดอยู่นี่แหล้วครับพ่อเอ๋ย
เออ หัวบักตาบักขาวหัวตะย่างมาตัวนี้
เออ
ไปซ่าแม่ไปหยัง
บ่ซ่าจั่งใด ฮู้ข่าวตั้งแต่แลงพุ้นน่ะแหม
คันเว้าเรื่องปลา อีพ่อลาวใส่ใจรายละเอียด
แม่น นี่เบิ่งครัวจนสะอาด
เฮ็ดเบิดมื้อแล้วก็บ่เบียเด้ แล้วเป็นคนละเอียดละไม
เออ แล้วย่านแต่มันบ่ถูก
ย่าน
อสม.
บ่แซ่บ แล้วเป็นคนละเอียดละไม
แบ่งให้ลูกสาวได้บ่นี่
ฮะ
สิแบ่งให้ลูกสาวกินนำได้บ่
แบ่งแล้วแบ่งอยู่แล้ว แต่หนูนี่แหล้วสิกิน
โอ้ เขาสิกินนำบ่
นั่น
นั่น
พ่อเฮ็ดหยังกินซั่น
ที่หนึ่งนี่คั่วไปแต่หนึ่งมื้ออื่น
โอเค มื้ออื่นยังกินกันได้เนาะ
แต่มื้อนี้ก้อยเลย
ก้อยกินบ่เป็น
คั่วซะก่อน คั่วสุกแล้ว
โอ้ยโอ้ย อย่าไปเชื่อปันปัน
บอกเยอะเลยเด้ เยอะเลย พอไปตึก
กว่าสิได้กินนี่พูดละ
ธนาดล แล้วก็ธนาเอก ธนา
มีว่าธนาเอก ธนาแหลม
ธนาหยังอีก ธนาวัน
เอาอยู่สาเพิ่นบอกเลยจังได๋
บ่สาเด้ เขาบ่หาจักเทื่อปลา
เออ
อยู่เชียงในพุ่นน่ะ มันเป็นตาน้ำอยู่หั่นน่ะ
พ่อไปกับไผมาครับนี่
มันเป็นสีหลงหั่น
พ่อไปกับผู้ใดมาครับ
ไปกับไอ้
ไปกับ
ธนา
ธนาวัน ธนาเอก ธนาดล เพิ่นว่า
เนาะ สิแวะมาหามื้ออื่น
เนาะ
โอเค
ให้หลากินนำเด้อ ให้หลากินนำเด้อ
หัวมันกินเนาะ
บักหลาสิก็สิกินนำเด้
บ่คูณนี่หัวมันกินแล้ว
บ่คูณจังไดนี่ อีหยังคำว่าบ่คูณ โอ้ บ่คูณจังได๋นี่ อ้าว เว้า พี่น้องครับ มาเด้อพี่น้อง แฟนคลับ FC ครับ มากินนึ่งปลา นึ่งปลาอีพ่อแหลมครับ มื้ออื่นครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้กินดอก เพราะว่าเพิ่งแล้ว โอ้
มื้อนี้ก้อย มื้อนี้มีก้อย
ปลาไหม
ก็ละมาต้มปลากินได้กินบ่ต้ม
เอาข้างหม้อไปเลยนี่ โอ้ย เอาข้างหม้อให้ได้ปัง
สมุนไพรมีบ่
โอ้ย
โอ้โห สมุนไพรมีอยู่ แต่ว่ารถจอดใกล้เว้ย
ไปเอา ไปเอา ไปเอา
บ่ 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 สิทันยัง รถจอดอยู่พูนอยู่หน้าโรงเรียน
ข้างหม้อให้ได้ห่วย ข้าวเดียวรัวๆ รัวๆ
นั่นเราซื้อว่าหยังก่อน
เป็นยังวันบ่
โชเฟอร์ โชเฟอร์
บักเอก
โชเฟอร์นะ โชเฟอร์รถนะ โชเฟอร์รถตัดได้ไหม
เป็นหยัง
เขาชื่อว่าหยัง
พ่อใหญ่จำเริญ
ยังไปเอาผ้า
โอ้ย มาฮอดก็ใส่เฮาโลดเว้ย ให้จะได้ใส่ไหม
เอ้ย ช่วงนี้ 5 โมงจะได้กิน
โอ้ แม่นบ่แม่นุ่ย โอ้ย ไม่เจ้ามาเฝ้าเจ้าตั้งแต่ 5 โมงพุ่นติ
ว่าไป
ปาอำนาจไหม
บอกว่ามื้อนี้พากันฟ้าวกินฟ้าวหนี
ไปหยังมาฟ้าวหนี
ดกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้หลับได้นอน
บ่แม่น เพิ่นดีกันแล้ว เพิ่นดีกันแล้ว
เอาเพิ่นดีกันแล้วบ่
บ่สนใจเฮาแล้ว
เออ ดีกันแล้ว ที่ไหนได้ คุณดีกันแล้วเหรอ
ออนซ่อนอยู่ตัว
นั่นแน่
เดี๋ยวไป
อืม
เอาหม้อที่เอาหม้อไปคนเลยเนี่ย
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากติดตามยายหลัดนำ
มาผ่อน มาผ่อน อย่ามาผ่อนนะ เด็กเด้อ พากันกินข้าวเมื่อนะ
คนลุก ติดตามยายหลัดนำ
คนลุกแต่ตี 3 ปกติแล้วเพิ่นฟ้อนเฉยอยู่
แพ้ฟ้อนเฉย พ่อใหญ่ลูกแพ้
ยังถามพ่อใหญ่ดิ
พ่อใหญ่ลูกแพ้ พ่อใหญ่ลูกแพ้กับพ่อแหลมเด้อ
ยังเพิ่นฟ้อนกันเพิ่นคืน เพิ่นจังสิพากันลุกเพิ่นทันได้นอน
แต่บ่มันถือกันดอก
ลืมลูกหนึ่งข่าวจะตี 4
แสดงว่ามันขึ้นมันเข้าเซเว่นแม่นบ่นี่ ฮะ
เขาไปหาสแต็กดีเลย
เอ้า มาหาซื้อของตัว
เซเว่นมันบ่เปิดประตู
เอา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ